สวัสดีครับ จากร้าน BK เกษตรเก่าญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับรถไถเก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นยันม่านะครับ เป็นรหัสฟอนเต้นะครับ เป็นโฉมค่อนข้างจะใหม่หน่อยนะครับ เป็นรุ่น F210 ก็คือ 21 แรง 3 สูบ ตัวนี้เป็น ถ้าพูดกันทั่วไปก็คือจะเป็น รุ่นแรกของ EF ที่มาขายในบ้านเราเมื่อสัก 10 กว่าปีครับ 10 กว่าปีขึ้นนะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับก็คือต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับว่า มีลูกค้าหลายท่านถามว่า เครื่องน้ำดันไหมมีไอไหม เวลาผมขายรถไถผมก็จะคือผมพยายามที่จะมาทำคลิป test ทดสอบไอ้เรื่องน้ำดันนะครับ ถ้าเราทำรีวิวอะถ้ามันจะดันมันก็ดันตอนที่ผมทดสอบนะครับ แต่เราไม่ได้ขายแบบ จอดไว้แล้วรีวิวภาพนิ่งนะฮะแล้วขายหรือว่าวิ่งไปวิ่งมานะครับ บางครั้งทำไมเราถึงต้องวิ่งเพื่อทดสอบ เพราะว่าเราจะทดสอบพวก ซีลล้อนะครับ ว่าพอปกติถ้ารถมันจอดนะครับ น้ำมันพวกซีลล้อมันจะไม่รั่ว เพราะมันยังแข็งตัว แต่เราวิ่งเพื่อให้เกิดความร้อนแล้วก็เกิดการเหมือนให้ซีลมันเข้าที่เข้าทางนะครับ ถ้ามันซึมมันมีเยิ้มเราจะเปลี่ยนให้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจอดทิ้งไว้แล้วรีวิวมันจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าบางทีลูกค้าเอาไปใช้สักพักอ้าวเริ่มละเริ่มซึมเริ่มเยิ้มไม่เห็นนะครับ ทีเนี้ยการเปลี่ยนซีลล้อหน้าล้อหลังอ่ะมันค่อนข้างยากนะฮะต้องคนที่เคยถอดแล้วก็เป็นช่างจริงๆนะครับนะฮะหมดห่วงนะครับ คือเราก็จะทดสอบให้นะครับ คือพวกซีลล้อพวกน้ำดันนะฮะเพราะว่าเราก็ทำรีวิว 5 นาที 10 นาทีเนี่ยบางทีมันก็จะเห็นผลแล้วครับ ถ้าน้ำมันดันนะครับ ตัวนี้ เราก็พูดถึง ตัวนี้เป็นยันม่านะครับ ตัวนี้21แรงกระทัดรัดนะครับ body ก็เท่ากับประมาณ 24 B 24ถึง 28 บ้านเรานะครับ ครับนี่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ มีคนถามว่า เครื่องมีไอไหม ผมบอกเลยนะครับว่า รถเก่าญี่ปุ่น ถ้าลูกค้าซื้อไม่มีไอคือกำไรของลูกค้านะครับ แต่ถ้ามีไอจากญี่ปุ่น เล็กน้อยโชยๆไม่ต้องซีเรียสนะครับ คือรถเขาจอดทิ้ง แต่ถ้าไอแบบ ต้มระเหยเหมือนน้ำเดือดไอ้นั้นนะเครื่องหลวมครับ เขามีวิธีดูอยู่นะครับ ว่าเครื่องหลวมไม่หลวมนะครับ ตรงนี้ผมถ้าลูกค้าที่เขาซื้อผมก็จะบอกว่าให้ดูตรงไหนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 3 สูบนะครับ เป็นไดเรกนะครับ ใช้เครื่องรหัส 3TN E784 นะครับ ก็คือ 21 แรงนะครับ ยันมานี่กำลังเขาเรือ 21 แรงก็ตีว่าประมาณเกือบ 27 28 แรงบ้านเรานะครับ กองนี่ก็หาง่ายนะครับ แบตใหม่ ส่วนยางก็คือยางเดิมนะครับ ยังใช้ได้อีกนานนะครับ ระบบ คานหน้าก็เป็น คานปกติซีลลงซีลล้อเทียบกับบ้านเรานะครับ ดูนะครับ ยางเยิงยังสวยอยู่นะครับ นี่นะครับ สวยครับเดิมๆไม่ต้องกลัวครับ เราทดสอบให้ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้นะครับเกียร์ 6 4 2 2 4 2 8 8 เกียร์เดินหน้า8 8 เกียร์ 4 ก็คือ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับไอเกียร์หลักคือ 4 เกียร์ low high ก็คือ 1 กับ 2 นะครับ แล้วก็เดินหน้าถอยหลังด้วยคอเลยนะครับ แล้วก็เบาะนะครับ สวยๆแล้วครับเดิมๆ แล้วก็มี roll bar ให้นะครับกันคว่ำนะครับ คือ roll bar นี่ใส่หลังคาก็ได้ แล้วก็เวลารถคว่ำก็ไม่ทำให้ผู้นั่งนะครับ อันตรายนะครับ roll bar ส่วนนะครับ ล้อก็อยู่ประมาณสักเมตรยี่ประมาณเมตร20ล้อหลังก็ประมาณเมตร20คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เครื่องมีไอนะครับ มันทำกันได้นะครับ ซื้อหัวเชื้อกับน้ำมันข้นๆก็ไม่ไอแล้วนะครับผม ส่วนไมล์ลูกค้าถามว่าพี่ไมล์เยอะไหมชั่วโมง ผมบอกเลยว่าไมล์นะครับกอกันได้ครับ พี่ให้ดูเครื่องดูเครื่องว่าหลวมไม่หลวมมันมีวิธีดูนะฮะไมล์หนึ่งซื้อรถไมล์พี่ไม่ต้องไปสนใจครับ เพราะรถญี่ปุ่นสมมติไมล์1,000 ชั่วโมง พี่อย่าลืมว่ารถอ่ะมัน10กว่าปีกับ20 ปีครับถัวเฉลี่ยแล้วมันไม่เยอะ แต่ถ้ารถเยอะไมล์น้อยๆสภาพรถกับไมล์ไม่สมดุลกันต้องระวังครับ ลองดูนะครับ นี่เราก็ตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวลองดูตัดหญ้าแล้วก็เดินอาจจะเดินเกียร์2ก่อนนะครับ เกียร์คอนะครับง่ายๆแล้ว ก็ใช้1 PTO 2นะครับ PTO มี3ระดับนะครับ PTO เวลาตัดหญ้าถ้าดินมันไม่เท่าดินมันสูงหรือต่ำเดี๋ยวมันจะตัดให้เรียบเองนะครับ2-3 รอบดินก็เรียบหมดแล้ว เห็นไหมครับมันจะตัดดินไปด้วยนะครับ เหมือนเราปรับดินไปในตัวนะครับ เวลามันดังแปลกๆนี่คือโดนดินนะครับ ว่าอันแรกคือเราบุกเบิกก่อนนะครับเราไม่รู้ว่า ที่ไม่มีหินต้องระวังหน่อยนะครับ เป็นไงความร้อนไม่ขึ้นนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำดันนะครับผม เนี่ยการ test แค่นี้ถ้าเกิดว่า ระบบน้ำมีปัญหานะครับความร้อนขึ้นแล้วครับ โอเคขอบคุณครับ